สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวของสะสมกันนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวสิ่งนี้กันครับมันคือ ZD Model นะครับหรือ ZD Toy นะครับเป็นตัว Iron Man Mark สี่ นะครับจาก Iron Man สอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันเลยนะครับก็จะเป็นงานของเอ่องานของอะไรสักอย่างอะผมอ่านไม่ออกนะครับแต่ว่าบ้านเราก็จะเรียกกันกับ ZD Model ZD Toy อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีโลโก้ Marvel นะครับแล้วก็เป็นโลโก้หนัง Iron Man สอง นะครับก็เป็นตัว Mark สี่ นะครับก็จะเป็นตัวอาร์ตของ Iron Man นะครับแล้วก็จะมีหน้าอกนะครับติดไปตรงนี้อยู่นะแล้วก็จะมีเป็นตัวหนังสือน่าจะเป็นภาษาจีนนะครับติดไปตรงนี้อยู่ด้านข้างนะครับก็จะมี โลโก้ของ Marvel นะครับแล้วก็โลโก้หนังของ Iron Man สอง นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเขียนไว้เป็น Mark สี่ นะครับด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นอาร์ตนะครับติดไว้อยู่นะก็จะเป็นทำท่า Superhero Landing นะครับแล้วก็จะเป็นข้อมูลบอกต่างๆนานานะครับซึ่งมันเป็นภาษาจีนภาษาอะไรเนี่ยเออผมอ่านไม่ออกนะครับก็จะมี คิว อาร์ code มีสแกน อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีนี่จะเป็นชื่อค่ายของเขานะครับซึ่งผมอ่านไม่ออกนะแต่ว่าเราจะเรียกตัวย่อกันก็คือ ZD Toy นี่นะครับแล้วก็จะมีโลโก้ดิสนีย์ด้วยนะครับเพราะว่าค่ายนี้นะเขาได้ลิขสิทธิ์มาทำนั่นเองซึ่งตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยกล่องเนี่ยเขาจะเปิดนี่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ เปิดแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ดึงออกมาเนี่ยก็จะมีรูปของ Iron Man นะครับแล้วก็ตัวหน้ากล่องที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยคือมันจะเปิดนี่ไงซ่อนไว้นี่นี้ใช่ไหมก็จะเห็นตัวหน้าอกของ Iron Man นะครับแล้วก็พลิกมาเนี่ยก็จะเป็นวิธีการประกอบของ stand นะครับ Action Base ของเขาที่เขาแถมมาให้นะครับแล้วก็เปิดออกมาก็จะเป็นแพ็กเกจกล่อง ทำไว้แบบนี้นะครับพอเราแกะออกมาจากกล่องเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งตัว Iron Man Mark สี่ เนี่ยครับก็โผล่มาครั้งแรกใน Iron Man สอง นะครับก็ใส่เกราะโดย Tony Stark นั่นเองนะครับก็เป็นหนังภาคที่สองนะครับของ Iron Man ที่มีชื่อเสียงค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับแล้วเกราะ Mark สี่นะก็เป็น เกราะที่โผล่มาในช่วงต้นเรื่องนะครับที่เราจะเห็นกันครั้งแรกก็โผล่ในช่วงของต้นเรื่องที่เขาออกมาในงานอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออช่วงต้นเรื่องของหนังนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูการออกแบบและการลงสีกันดีกว่านะครับงานนะครับออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับสีที่ลงมาเนี่ยก็จะทำเป็นแนวแบบสีเมทัลลิกเลยนะครับซึ่งสวยมากนะครับส่วนหัวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีดวงตานะครับที่ทำออกมาเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตัดเส้นพวกปากพวกอะไรอย่างนี้แล้วก็มีดีเป็นเหมือนกับอ่าเขาลง สกรีนเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นน็อตขันอยู่ที่หน้าอะไรแบบนี้ นะครับนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับข้างปากตรงนี้ก็จะมีงาน detail เล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับส่วนหัวด้านข้างก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ ก็ค่อนข้างที่จะรับได้อยู่ นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะครับนี่ช่วงด้านบนโล้นๆนะครับก็จะมีเป็นแบบพวก detail งานนะครับต่างๆเนี่ยเขาก็ทำมาอยู่เหมือนกันนะครับส่วนคอเนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะผมมีความรู้สึกว่าคอมันสั้นเกินไปนะเออมันควรที่จะต้องยืดขึ้นมากว่านี้หน่อยนะครับช่วงคอเนี่ยมันจะดูสวยกว่านี้นะครับก็จะมีนี่เป็นรายละเอียดงานอยู่นะส่วนหน้าอกก็ทำมาดีมากนะครับนี่หน้าอกทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ detail งานเนี่ยถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเกาะก็จะเป็นสีแดงนะครับมีดีมีการทำตัดเส้นมีอะไรอย่างนี้อยู่นะครับนี่จะเป็นออกสีดำๆเทาๆนะครับรายละเอียดงานของเขามีสีทองติดอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับช่วงเอวอะไรนี้ลงมาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ซึ่งโดยรวมผมถือว่ามันออกมาได้สวยดีนะครับส่วนด้านหลังของหุ่นก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับนี่ detail งานอะไรนี้ถือว่ารับได้อยู่นะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นในการที่เปิดเกาะตรงนี้ได้นะครับนี่เปิดออกมานี้ก็ยังมีรายละเอียดงานอยู่นะครับนี่ detail งานก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับก็ลงสีเป็นเหมือนกับสี gunmetal นะครับติดไว้ตรงนี้นะครับส่วนหัวไหล่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ ตัดกับสีทองตรงนี้นะแล้วก็ตัดเส้นด้วยสีดำนะครับนี่ เป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะ ส่วนข้อมือก็เป็นแบบนี้นะครับรายละเอียดนิ้วอะไรนี้ก็โอเคอยู่แต่ว่าไอ้ตรงแดงๆตรงนี้ไม่ได้ทำสีนะเออตรง เนี่ยตรงฝ่ามือตรงเนี้ยเออเขาไม่ได้ทำนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะส่วนขานะครับน่องขาก็ทำมาได้โอเคอยู่นะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะนี่เป็นสีทองตัดสีดำนะครับนี่ รายละเอียดงานค่อนข้างโอเคนะครับส่วนด้านหลัง ของขาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับนี่ เออผมว่ามันก็ออกแบบได้ดีอยู่นะ แล้วก็ตรงเท้าก็เป็นแบบนี้นะครับ รายละเอียดงานก็ ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอ่องานมันก็โอเคอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันมีในจุดส่วนไหนบ้างที่มันไม่ได้เหมือนกับเกาะจริงๆที่เขาทำออกมาอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจนะมันอาจจะมีบางจุดที่อ่ามัน detail มันไม่ได้คมมากอะไรเนี้ยแต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรถึงขนาดนั้นของแถมที่ให้มานะครับก็จะมี stand นะครับที่เขาแถมมาให้นะก็จะติดสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วยนะครับสกรีนไว้เป็นอ่า Marvel Studio นะครับ Iron Man Mark สี่ นะครับนี่มีมาให้นะครับซึ่งตัว stand เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับแต่ว่า งานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีมากเพราะว่ามันจะมีฟองอากาศเห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้เป็นฟองอากาศอยู่ข้างในนะครับมันก็คงไม่ได้ดีเท่ากับของบันไดแหละนะบันไดมันก็ทำดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยงานจีนมันก็จะมีพวกฟองอากาศพวกอะไรเนี่ยลอยอยู่นะครับก็ไอตัว stand ของเขาเนี่ยมันจะมีสองหัวมาให้นะครับมันจะมีตัวนี้มาให้เพื่อที่จะเอาไว้เกี่ยวก้นนะ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ตัวแรกก็จะเป็นตัวคีบปกติซึ่งไอตัวหนีบตรงเนี้ยมันสามารถที่จะถอดได้เราก็เลือกที่จะเอามาเสียบใส่อันนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนหัวมันอะไรเนี่ยหรือว่าจะใช้ตัวนี้ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ผมเลือกที่จะใช้อันนี้มากกว่ามันดูดีกว่าเยอะนะครับเนี่ยคือผมก็งงว่าทำไมมึงไม่ให้ตัวหนีบอันเนี้ยมาสองอันเลยวะเออมึงจะงกเพื่อจะมาเปลี่ยนเพื่ออะไร นะครับคือแถมๆมาก็ได้เออไม่จำเป็นจะต้องงกอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็จุดขยับของ stand เขาเนี่ยก็จะมีบิดตรงนี้ได้นะครับนี่ เอียงซ้ายขวาแบบนี้ขึ้นลงลงแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะบิดไปแบบนี้ได้นะครับตัวนี้ก็บิดได้นะอย่างต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกชุดมือนะครับก็จะมีมาให้ทั้งหมดสามคู่นะครับมือนี้นะครับก็จะเป็นมือที่เป็นมือกลางนะครับนี่มาให้แบบนี้นะครับก็จะลงสีนะครับตรงนี้ด้วยนะจะเป็นสีออกเทาๆนะครับ ทำมาให้นะครับนอกนั้นในสีลงมาเหมือนกับตัวมือหลักเลยนะครับก็จะมีมาให้หนึ่งคู่อันต่อมานะครับก็จะเป็นมือกลางเช่นเดียวกันนะแต่ว่าลงสีมาเลอะหน่อยนะครับลงไม่ค่อยดีเลยนะ คิว ซี งานอาจจะผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะครับแต่ในส่วนของมือเนี่ยมันจะต่างกันกับมือก่อนหน้านี้ก็คือมันจะเป็นในลักษณะที่เอาไอรอนแมนจะยื่นยิงออกมาแบบนี้นะครับจอยเนี่ยมันก็เลยจะยืดออกมาตรงนี้นะครับจะต่างจากอันนี้เนี่ยที่จะจอยมันจะอยู่ตรงนี้แทนนะครับเห็นไหมรูเสียบมันจะไม่เหมือนกันนะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นมือที่มีรูอยู่ตรงกลางนะครับนี่เป็นมือแบบนี้นะครับที่มีรูอยู่ตรงกลางนะครับก็จะมีมาให้ทั้งหมดหนึ่งคู่ก็จะทำเหมือนกับมือของตัวนี้เลยนะครับวิธีการเปลี่ยน part มือนะครับก็เพียงแค่ถอดมือออกมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็ใส่มืออันใหม่เข้าไปนะครับพอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็ใครอยากจะเปลี่ยนมืออะไรยังไงแบบไหนก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนได้เลยนะครับก็เพียงแค่ถอดออกมาแล้วก็ยัดใส่เข้าไปแค่นั้นเองนะครับอันต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ไฟนะแถมมาให้นะครับก็จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดงานของเขานะก็ไล่สีอะไรมานี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับเขาจะเอามาไว้เล่นกับมือของอันนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะเสียบเข้าไปแบบนี้ได้นั่นเองนะครับนี่ มีมาให้สองอันก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปแบบนี้ได้นะครับเอฟเฟกต์อีกสองอันนะครับก็สามารถที่จะเอามาเสียบกับใต้เท้าได้เพราะว่ามันมีรูอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็แค่ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับทั้งสองข้างเลยพอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับในช่วงแรกๆนะครับของ Iron Man เนี่ยเขาก็จะบินในลักษณะแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ของแถมที่แถมให้มาก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับมันก็ยังตรงตามคอนเซปต์นะที่ Iron Man แต่ก่อนก็เคยแบบบินหรืออะไรแบบนี้นะครับหรือใครเลือกที่จะไม่ใส่รองเท้าก็ได้นะครับเอามาเป็นเอฟเฟกต์ในตอนปล่อยลำแสงอะไรนี้ก็ได้นะครับมาดูเรื่องจุดขยับนะครับหัวเนี่ยหมุนได้นะ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับเงยขึ้นได้นะครับก้มลงได้นะแล้วก็เอียงซ้ายขวาเนี่ยมันแทบไม่ค่อยได้เลยนะครับแขนนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะยืดขึ้นได้ประมาณนี้นะครับส่วนหัวไหล่เนี่ยสามารถที่จะพับขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับเวลาเรายืดอะไรเงี้ยมันก็จะพับตามแบบนี้นะครับสามารถที่จะเข้าออกหมุนอะไรอย่างนี้ได้เพราะว่ามันเป็นแกนบอลจอยนะครับไบเซปเนี่ยหมุนได้นะสามร้อยหกสิบข้อศอกนะครับเป็นสองจังหวะแต่ว่าติดดีไซน์นะครับก็เลยทำให้เหมือนกับพับได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับข้อมือนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบเข้าออกแบบนี้ขึ้นลงอะไรนี้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นบอลจอยหน้าอกเนี่ยสามารถที่จะดึงขึ้นแบบนี้ได้นะครับทำให้เวลาเราก้มเงยอะไรเงี้ยมันได้เยอะกว่าเดิมแล้วก็บิดอะไรเนี้ยได้แต่แบบแบบได้แค่เนี้ยเอองงมากคือมันแทบไม่ต่างอะไรกันกับตอนดึงขึ้นกับไม่ดึงขึ้นเลยนะเอองงเหมือนกันว่ามันจะทำอะไรได้ขนาดคือผมก็ไม่กล้าบิดอ่ะผมก็กลัวมันหักนะครับก็ถือว่ามันก็เนี่ยมันก็ทำได้ประมาณนี้นะครับส่วนขาเนี่ยเตะไป ด้านหน้าได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถดึงขึ้นลงแบบนี้ได้ถ้าดึงลงมาเตะเนี่ยมันก็คงจะได้เยอะกว่าเดิมมั้งแบบ งงเหมือนกันนะกางออกได้ประมาณนี้ นะครับเตะไปด้านหลังก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าติดก้นนะครับ น่องบนเนี่ยสามารถที่จะหมุนได้นะครับนี่หมุนประมาณนี้นะครับหัวเข่าเนี่ยเป็นสองจังหวะนะแต่ว่าติดดีไซน์นะครับก็เลยเหมือนกับขยับได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับส่วนขาเนี่ยก้มเงยแบบนี้ได้นะครับเอียงซ้ายขวาได้แล้วก็หมุนได้ประมาณนี้ตัวนี้เนี่ยจุดขยับเนี่ยมันออกมาน้อยมากนะน้อยมากๆเลยคือในส่วนของเอวตรงเนี้ยมันบิดไม่ได้นะครับมันทำมาเป็นท่อนเดียวเลยนะคือถ้ามันบิดได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันทำท่า superhero landing ได้แบบได้อยู่แต่ว่ามันไม่ได้ครับมันทำไม่ได้หน้ากล่องมันหลอกเราครับมันบอกว่ามันทำได้นะจริงๆมัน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 ทำไม่ได้เลย <laughs> เนี่ยผมพยายามแล้วนะคือแบบ มันไม่ได้เลยนะครับเนี่ย <laughs> มันได้แบบนี้มันก็ดูไม่สวยครับเนี่ย เออเงยหน้าเงยยังไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่เลยเออเนี่ยอย่างเนี้ย มันก็เลยแบบดูแบบแปลกๆไปหน่อยนะครับถ้าจุดขยับมันเยอะกว่านี้หน่อยเนี่ยมันจะดีมากเลยแต่นี่คือแบบ ไม่ไหวเลยฮะ เออจุดขยับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสรุปเลยแล้วกันนะครับในความรู้สึกของผมนะผมว่าตัวนี้เนี่ยการดีไซน์เนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้อะไรมากนะครับก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับต้นฉบับอยู่นะครับถึงอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะในเรื่อง detail ของงานอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะมากแต่ว่าผมว่าผมก็พอรับได้อยู่ของแถมที่ให้มานะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผมว่าก็ พอโอเคอยู่นะครับ พอรับได้อยู่พวกเอฟเฟกต์ไฟพวกมืออะไรเงี้ยให้มาก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ยังมี stand มาให้ด้วยซึ่ง stand เนี่ยก็เอ่อดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ยังดีนะครับที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็พอรับได้อยู่นะจ๊ะเรื่องจุดขยับเนี่ยครับผมมองว่ามันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผมเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเอ่อ action เอามาจับ action pose อะไรเนี่ยได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเออมันมันน้อยมากๆนะครับ คือผมก็ไม่แน่ใจด้วยหรอกว่า คือทางค่ายเขาได้ลิขสิทธิ์มาทำแต่แบบไม่รู้ว่าเออเขามีข้อจำกัดหรือเปล่าว่าไม่ให้มันขยับเยอะอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้ามันขยับเยอะมากๆ มันก็จะไปชนกันกับพวก Figuarts หรือ Marvel Legends ไง มันเกือบจะได้พวกนั้นแล้วอะแต่ว่ามันกลายเป็นว่ามันก็มีหลายจุดที่มันโดน drop ลงไปนะครับ คือตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับการซื้อมาเอามาตั้งโชว์เฉยๆนะครับ ไม่ได้เอามาขยับเยอะๆนะครับ เหมือนของพวก Figuarts หรือว่า Marvel Legends นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ยมันสเกลสูงกว่าพวกนั้นอีกนะครับ มันผมไม่แน่ใจว่ามันมันเป็นสเกลหนึ่งต่อเก้าหรือหนึ่งต่อสิบนะ คือผมไม่ชัวร์นะ แต่ว่ามันจะสูงกว่าพวกหนึ่งต่อสิบสองนะครับ มันจะอารมณ์เหมือนกับพวกอ่าพวกแม็กฟาเลนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะสูงไปแบบนั้นแหละนะครับ มันก็ไม่ไม่ได้เหมาะที่เอามาเล่นด้วยกัน แต่ว่าถ้าคุณจะซื้อเพื่อที่จะเอามายืนโชว์ว่า Iron Man มีเกราะอะไรบ้าง อันเนี้ยผมว่ามันมันตอบโจทย์อยู่ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ ครั้งต่อไปจะมารีวิวอะไรก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมและเจอกันใหม่อีก ห้าพัน ปี